ฮัลโหล นะคะวันนี้นักเรียนชั้นป .6 ของเรานะคะ จะมาทำโรตีกัน บรรยากาศและรสชาติจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
Go to make โรตี
เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโรตีกันนะคะ What is ingredient? ส่วนผสม
Wheat flour.
โอเค
Sweet coconut milk.
โอเค
Butter.
Yes.
Egg.
อือฮึ
Cooking oil.
อ่า
Sugar.
อ่า
Salt.
อ่า
Egg.
And this one, what is it?
กัน
What is it?
Milk.
Milk and
Pan.
Pan.
Ladle.
Ladle.
Bowl.
โอเค อันนี้ใส่แป้งนะคะ เชฟกันนะคะตอนนี้นะคะว่าใส่อีกนิดนึงใส่อีกนิดนึง มันจะให้ความกลมกล่อม
กลมกล่อม
โอเคเนยค่ะคลุกค่ะ มือข้างเดียวคลุกคลุก
เอาเลยกัน
คลุกคลุกเลยนะคะ
เร็วเอเป้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะขยำขยำเออขยำให้มันเข้ากันรับประกันความฟินอันนี้เราไม่ใช้ถุงเลยบางกันนะคะ บางกันกำลังทำอยู่นะคะตอนนี้บางกันถ้ามันยังเหลืออยู่วันนี้เป็นอาบางนะคะ วันนี้เป็นอาบางนะ ดูจากภาพโอ้โห
Go to make โรตี
กลุ่มนี้นะคะ จะทำโรตีนะคะ นี่คือวัตถุดิบค่ะ โอเค What ingredient?
Bread, sugar, milk powder, butter, milk, cooking oil,
What?
Sweet
Egg.
Salt, sweet coconut milk.
โอเคค่ะ โอเค อ่ะ คนเชฟชมพู่นะคะ เชฟวุ้นเส้นนะคะ อ๋อ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจนะคะ เอาเข้าไป โอเค นี่นะคะกำลังจะได้ที่แล้วค่ะนวดต่อไป อันนี้นะคะ โรตีอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่การนวดแป้งนะคะ อันนี้กำลังนวดแป้งนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แต่ละกลุ่มก็กำลังนวดแป้งอยู่นะคะ ก็จะใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าการทำแป้งโรตีนะคะ ก็ต้องนวดนะคะ ต้องนวดให้ได้ อ่ะกลุ่มนี้ใกล้จะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนวดต่อนะคะ นวดต่อไปอีกนะคะ ให้แป้งนิ่มนะคะ ให้แป้งเนียนค่ะ ถึงขั้นตอนของการ นะคะเทแล้วนะคะ
คนเดียวตลอด
อันนี้เชฟแพรวากับเชฟวุ้นเส้นนะคะ อันนี้ก็กำลังทำ คือ ก่อไฟแบบไหนให้มีความสุขขนาดนี้นะคะ โยหรือยัง ได้ไหม โอ้ โอเค มาซูมมาใกล้ นะคะ
ตัวมาตังเลย
โอเค โอเค ปิด อ้ำ อร่อยไหมคะ โอ้โห It's yummy
รู้สึกว่า
โอเคค่ะ
Let's go to eat
อ้ำ อ้ำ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  ทำเองกินเองนะคะ อันนี้ กลุ่มสอง กลุ่มสองนะคะ อันนี้ กลุ่มของเปรมสุดา และอันนี้กลุ่มหนึ่งนะคะ